ถึงมาหอดบ้านพี่น้อง เอาอาหารกล่องออกก่อน นี่จ้ะ อาหารบุฟเฟ่ อาหารกล่องบุฟเฟ่เจ็ดสิบห้าคนนะคะ คือแม่พี่ใหญ่อันพ่อใหญ่ลองดู เดี๋ยว จะให้ดูว่ามีอะไรบ้างบุฟเฟ่นี่ ในร้านเขาจะมีชูชิขอโทษค่ะพี่น้อง ในร้านเขาจะมีชูชิมีอาหารสำเร็จรูปอยู่ประมาณแปดเก้าอย่าง แล้วก็มีสลัดมีผลไม้ มีไอศครีม มีกาแฟ มีซูแนวที่นี่เขาสิให้กล่องเข้ามานะคะเดี๋ยวเขามาเบิ่งนะคะเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งนะคะ พ่อใหญ่กินอาหารกล่อง ซูมให้เบิ่งใกล้ๆบุฟเฟ่ อาหารกล่องแบบบุฟเฟ่แม่น้อยซื้อมาให้นะคะ มีหลายอย่าง ซื้อมาเจ็ดสิบห้าคนบุฟเฟ่เขาจะเขาสิตักเอาเนาะจ้ะ กินได้หลายเทื่อค่ะ พ่อใหญ่กินสองมื้อผลละมื้อนี้ก็มื้ออื่นนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้ะ อาหารกล่องบุฟเฟ่ มีตัวนี้กับตัวนี้นะคะ พ่อใหญ่ตักไปแล้วสำหรับการกิน ได้สองคาบค่ะ เท่ากันเลยค่ะกับพ่อใหญ่ตักไปแล้วมื้ออื่นพ่อใหญ่กินอันเก่าอีกนะคะเพราะว่าแม่น้อยตักบุฟเฟ่มาพ่อใหญ่ก็ต้องกินให้หมดสองคาบก็แต่ก็สองมื้อเนาะค่ะเจ็ดสิบห้าคนเดี๋ยวเอาเบิ่งกันนะคะว่าในกล่องมีหยังแหน่แม่น้อยได้หยังมาแหน่นะคะ จ้ะเขาก็จะมีกล่องให้กล่องนี้ก็ฝาปิดแล้วก็กล่องนี้ก็ฝาปิดบัดนี้กับข้าวเราอยากได้หยังเราก็ตักเอา เราบ่เอาข้าวก็ได้แล้วแต่คือว่าบุฟเฟ่ต์เนี่ยเอาตามอำเภอใจอยู่แล้วนะจ๊ะแม่น้อยก็เอาเป็น <coughs> แกงเผ็ดหน่อไม้ใส่หมูมาให้พ่อใหญ่ ส่วนตรงนี้ก็จะเอาเป็น เนื้อผัด นะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึง จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อผัดน้ำมันหอยนะคะเนื้อชิ้นใหญ่ๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผัดบะหมี่นะคะแล้วแม่น้อยก็เอาข้าวมานิดนึงพร้อมทั้งไก่ชุบแป้งทอดนะคะเจ็ดสิบห้าโคนถูกมากมายนะคะ แม่พินเอาเป็นอาหาร ส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งเป็นซูชิ กับสลัดไป คือความอยากแล้วแต่เขาสิเอาแต่ว่าแม่น้อยก็เออเอามาให้พ่อใหญ่กินอยากให้พ่อใหญ่ลองส่วนซูชิแม่น้อยอยากกินแม่น้อยไปกินในร้านใหม่ก็ได้เพราะว่าร้านที่แม่น้อยไปกินมันอยู่ติดกับโรงเรียนใหม่นะคะ โรงเรียนใหม่แม่น้อยจะเริ่มเรียนวันที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ เนี่ยค่ะ น่ากินปะคะ บุฟเฟ่อ๋อเดี๋ยวเปิดอันนี้ให้เบิ่งเดี๋ยวพี่น้องอาจจะอยากเห็น แกงเผ็ดค่ะบ่แม่นหมูค่ะแกงเผ็ดไก่ใส่หน่อไม้นะคะส่วนมากร้านเวียดนามเขาจะเอาเป็นไก่เพราะว่า หมูเขาแทบจะจะบ่ค่อยมีเลยค่ะถ้ามีก็เป็นซีฟู้ดนะคะเพราะว่า มันมีพี่น้องหลายต่างชาติเขามากินนะคะเป็นพวกพี่น้องทางอ่าพวกอาหรับเพิ่นก็จะบ่กินหมูจังซี่นะส่วนมากจะเป็นเนื้อกับไก่ซะมากกว่านะคะเจ้าของร้านเป็นคนเวียดนามแต่ว่าเป็นร้านอาหารจีนนะจ๊ะ นี่จ้ะ อ่ะมือไก่เนาะ น่ากินอยู่เดี๋ยวจะ อุ่นให้พ่อใหญ่ให้เรากินข้าวแลงพ่อแม่น้อยอิ่มมาจากร้านแล้วนะคะเอามาให้ดูกันจ้าปากเราอิ่มเราก็ยังให้อาหารให้เขายังมีอาหารให้สามีนะคะถึงเขาจะออกนอกบ้านนะจ้าหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บๆเมื่อยเมื่อยยางขึ้นบ้านเมื่อกี้นี้นะคะ